สุภโชคเตรียมได้โอกาสมากขึ้นหลังทัศนคติแจ่มแฟนซัปโปโรเชียร์มากเปโตรวิชเริ่มมองเห็นด้านชนาธิป ฟรอนตาเล่ขอพยายามสุดใจเพื่อแชมป์เจลีกขณะที่ดังวันลัมลาเซเรโซกลับบ้านด้วยสถิติสุดทึ่งสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยทั้งเรื่องของน้องเช็คสุภโชคพี่เจชนาธิป ฟรอนตาเล่แล้วก็มีเรื่องราวของดังวันลำมาฝากกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีสตาร์นะครับผมแนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับไม่ว่าจะเป็นตาไม่สู้แสงมีจุดดำเส้นขาวลอยไปมาตาพร่ามัวมองไม่ชัดเป็นต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อต้อหินมีวุ้นในตาจอภาพประสาทตาเสื่อมมีภาวะเบาหวานขึ้นตาหรือสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูฟุตบอลดึกๆนะครับทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยดีสตาร์ช่วยได้เขามีวิตามินที่เป็นบำรุงสายตาแบบเต็มที่มากเลยนะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นวันแม่ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องราคา 1,200 บาทแถมฟรีทันทีอีก1กล่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโทรสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับเบอร์โทร 0894181818 และทาง LINE @PAS18 1 กล่องบรรจุ30 แคปซูลเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่ผมแนะนำนะครับช่วยบำรุงสายตาได้ดีมากจริงๆนะครับผมก็ได้ลองใช้และดีมากอ่ะไปอุดหนุนกันได้นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกใน channel ต้องซุยคลิปนี้ผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับแนวรุกทีมชาติไทยที่ไปค้าแข่งกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับอย่างที่ทราบในช่วงหลังสุภโชคเนี่ยมีชื่อลุ้นลงสนาม3เกมติดต่อกันแล้วนะครับและก็เป็นโอกาสอันดีได้ลงสนาม2เกมติดต่อกันในฐานะตัวสำรองนะครับถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดที่ซัปโปโรแพ้วิเซลโกเบเนี่ยสุภโชคจะได้ลงแค่เพียงแป๊บเดียวนะครับแต่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ลงไปเนี่ยก็สามารถสร้างความแตกต่างและเพิ่มมิติใหม่ให้กับซัปโปโรได้นะครับแต่ก็เช็คเองก็ยังคงต้องทำงานหนักอย่างต่อไปเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้นและเพื่อโอกาสเป็นตัวจริงในอนาคตข้างหน้าซึ่งก็ถือว่าน่าติดตามนะครับล่าสุดเนี่ยแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบและเชียร์สุภโชคกับโอกาสลงสนามอยากเห็นสุภโชคลงมากขึ้นมากๆนะครับด้วยบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่สุภโชคได้ออกมาเปิดเผยที่เขาบอกว่าการได้เล่นเกมแรกในบ้านที่ซัปโปโรเนี่ยถือว่ามีความสุขแต่เขาดีใจไม่สุดเพราะทีมเนี่ยพ่ายแพ้ แต่อยากเห็นทีมชนะ เขาบอกว่าเวลาลงเล่นอาจจะน้อยแต่เขาก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดมีโอกาสยิงประตูช่วยทีมแต่เขาไม่สามารถทำได้และอาจจะยังไม่ดีพอเวลาอาจจะยังน้อยด้วยแต่ไม่เป็นไรเขาขอโฟกัสเกมหน้าต่อไปนะครับนอกจากนี้ครับสิ่งที่ทำให้แฟนบอลซัปโปโรชื่นชอบคือบทสัมภาษณ์ท่อนนี้ของสุภโชคนะครับที่เขาบอกว่าการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลที่ซัปโปโรโดมครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันคือบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากแฟนบอลเข้ามาดูเยอะดีใจที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลทุกคนแม้ผลการแข่งขันไม่เป็นใจแต่แฟนบอลทุกคนก็ให้กำลังใจนักเตะและแฟนบอลทุกคนก็ทุ่มเทส่งเสียงเชียร์แบบสุดใจทั้งที่ไทยและที่ญี่ปุ่นก็ให้กำลังใจทีมตัวเองดีมากๆก็ต้องยอมแล้วว่าทั้งแฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอลซัปโปโรมีการเชียร์ที่เหมือนกันที่ให้กำลังใจทีมแบบสุดใจนะครับเขาขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ทั้งตัวเขาและทีมซึ่งหลังจากนี้จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะให้ฝากแฟนบอลให้ได้นะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ที่ทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยชื่นชอบในตัวของเจ้าเช็คนะครับ และที่สำคัญชื่อของเจ้าเช็คสุภโชคในเว็บบอร์ดต่างๆของแฟนบอลซัปโปโรตอนนี้เขาอยากเห็นสุภโชคได้โอกาสจากมิชาลงมากกว่านี้บางคนอยากเห็นถึงการที่สุภโชคเป็นตัวจริงนะครับเพราะเขามองอย่างที่เราเห็นกันน่ะว่าสุภโชคเขามีของพร้อมปล่อยเพียงแค่ว่าเขาต้องมีโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสลงเล่นมากกว่านี้เขาน่าจะสร้างมิติใหม่ให้กับซัปโปโรได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเรื่องนี้จากการฝึกซ้อม ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเจ้าเช็คก็ถือว่ามีการปรับตัวและพัฒนาได้ดีขึ้นกว่าในทุกสัปดาห์นะครับและตัวเปโตรวิชเองก็เริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างเขาก็ ตอนนี้ผมเชื่อว่าเปโตรวิชต้องการให้นักเตะซัปโปโรเนี่ยแข่งขันกันสูงและต้องการให้นักเตะหลายๆคนสร้างความแตกต่างให้ได้เห็นได้ชัดตัวรุกของซัปโปโรในช่วงหลังเนี่ยเปโตรวิชสั่งให้เล่นเต็มที่ในเกมรุกเลยแต่เพียงแค่ว่าบางคนที่ได้รับโอกาสไปเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ตรงใจเปโตรวิชเพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลังจากนี้เปโตรวิชก็เตรียมจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งแล้วก็นักเตะในทีมคนอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะสุภโชคสารชาติที่เขามุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อมเต็มที่และทำงานในการฝึกซ้อมได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโอกาสของเจ้าเช็คหลังจากนี้จะมีมากขึ้นเพราะตัวรุกเก่าๆเนี่ยเริ่มโดนโจมตีจากแฟนบอลเริ่มโดนโจมตีจากสื่อมวลชนญี่ปุ่นว่าได้รับโอกาสลงไปเล่นแล้วยังทำได้ไม่เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวังทั้งลูคัสรวมไปถึงหลายๆคนนะครับซึ่งทางฝั่งของสื่อญี่ปุ่นก็มามองเหมือนกันนะครับว่าโอกาสของเจ้าเช็คจะมีมากขึ้นแต่อาจจะยังไม่ใช่เป็นตัวจริงนะอาจจะมีโอกาสมากขึ้นประมาณสัก20หรือ10นาทีหากในช่วงหลังจากนี้พวกลูคัสไดกิซึงะรวมไปถึงเรียวตะอาโอกิโอกาชิวะยังไม่สามารถทำผลงานได้ตามเป้าก็ประมาณนี้นะครับให้กำลังใจสุภโชคกันเพราะว่าเกมนัดต่อไปก็สำคัญเหมือนกันนะครับจะแข่งเลยเจอซังงันโทสุเสาร์ที่20สิงหาคมเล่นที่บ้านตัวเองด้วยเกมนี้ต้องชนะนะซัปโปโรจากนั้นเนี่ย วันศุกร์ที่ 2 กันยายนจะไปเจอกับเซเรโซโอซาก้าเล่นในบ้านอีก1เกม แล้วก็เล่นในบ้านต่อเนื่องครับ3เกมติดเจอจูบิโร่เพราะฉะนั้น3เกมนี้ผมว่าโอกาสของเจ้าเช็คจะมีมากขึ้น และหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเจองานหนักอย่างไปเยือนมารินอสเล่นในบ้านเจอฟอนตาเล่เจออวิปป้าแล้วก็ไปเยือนอุระวะเยือนฮิโรชิมาปิดท้ายด้วยเล่นในบ้านเจอชิมิสึถามว่าโปรแกรมยากไหมก็ยากครับเพราะเจลีกยากทุกเกมแต่ผมเชื่อว่าซัปโปโรถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถกลับมารักษามาตรฐานที่ดีได้ผมว่าพวกเขาก็ยังคงมีโอกาสรอดตกชั้นค่อนข้างสูงเพราะเขาได้เล่นในบ้านเยอะกว่าทีมอื่นด้วยนะครับก็รอติดตามอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสุภโชคสารชาติที่มาอัปเดตกันหวังว่าคุณผู้ชมจะส่งกำลังใจเชียร์ให้กับน้องเช็คแบบเต็มที่แล้วก็ซัปโปโรแบบเต็มที่นะครับจากนั้นไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยตัวรุกทีมชาติไทยของทีมคาวาซากิฟอนตาเล่อย่างที่ทราบว่าฟอนตาเล่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีโปรแกรมนะครับหลังจากที่เจลีกสั่งเลื่อนเพราะว่าแถบโตเกียวคานางาวะเนี่ย เจอเรื่องของพายุโหมกระหน่ำเข้ามาทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้ก็ต้องเลื่อนออกไปเท่ากับฟอนตาเล่ตอนนี้เหลือโปรแกรมนัดตกค้างเนี่ย3เกมด้วยกันนะครับเจออาวิปป้าเจอในส่วนของซางันโทสุแล้วก็เจอนาโกย่าแกรมปัสซึ่งพูดตามตรงถ้าเกิดฟอนตาเล่เก็บ3แต้มได้จากเกมนัดตกค้างเนี่ยลุ้นแชมป์เจลีกเต็มตัวแน่นอนกลับมาอยู่ในเส้นทางที่แข็งแกร่งรวมไปถึงโปรแกรม3นัดหลังจากนี้ของฟอนตาเล่ก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับที่จะเจอกับคาชิมะแอตเลอร์เจอกับซางันโทสุเจอกับอาวิปป้าฟุกุโอกะใช่ไหมก็รอติดตามนะครับซึ่งถือว่าแต่ละเกมเนี่ยสำคัญหมดสำหรับทางฝั่งของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับเดี๋ยวฟอนตาเล่เนี่ยโอ้โหนัดต่อไปเจอกับอาวิปป้าฟุกุโอกะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญนะครับผมพูดผิดไปไอเกมนัดตกค้างอีกหนึ่งเกมของฟอนตาเล่เนี่ยเจอเกียวโตซังงะนะขอโทษนะครับแต่สัปดาห์นี้จะเจอกับอาวิปป้าฟูกุโอกะซึ่งตัวพี่เจชนาธิปและฟอนตาเล่เองเนี่ยเขาก็มุ่งมั่นจะเก็บ3แต้มนะครับล่าสุดพี่เจชนาธิปออกมาโพสต์ผ่านทางโซเชียลส่วนตัวพยายามพยายามและพยายามแสดงเห็นว่าเขามุ่งมั่นแล้วและนักเตะในทีมฟอนตาเล่ทุกคนตอนนี้ก็มีสมาธิมากขึ้นหลังจากที่ได้พักเรียกได้ว่าเรื่องของจิตใจหลังจากที่บอบช้ำในเกมที่เสมอเซเรโซและตกรอบฟุตบอลลูวันครับตอนนี้สภาพนักเตะและสภาพจิตใจของนักเตะฟอนตาเล่ดูดีขึ้นและพร้อมที่จะลุยโปรแกรมหนักในช่วงปลายเดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนกันยายนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชนาธิปพี่เจเองเนี่ยก็มุ่งมั่นโตนุกิก็มุ่งมั่นผมเชื่อว่าฟอนตาเล่จะลุ้นสนุกแน่นอนในช่วงโค้งสุดท้ายของฟุตบอลเจลีกเขาจะกลับมาแข็งแกร่งเพราะว่าทุกคนไม่อยากมือเปล่าทุกคนอยากมีแชมป์ติดมือและเมื่อเหลือแชมป์เจลีกแชมป์เดียวเขาโฟกัสได้อย่างเต็มที่ขณะที่ทีมอื่นๆโดยเฉพาะมารินอสอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมไม่ดีแล้วก็ต้องไปเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอาจจะโฟกัสหลายอย่างแต่ฟอนตาเล่เองก็ต้องโฟกัสตัวเองและต้องเก็บ3แต้มให้ได้เรื่อยๆนะครับผมว่าโอกาสยังมีก็ให้กำลังใจเชียร์กันซึ่งเกมต่อไปอย่าลืมนะฟอนตาเล่เจออวิปป้า ก็ติดตามกัน Facebook YouTube สยามสปอร์ตถ่ายทอดสดทั้งซัปโปโรทั้งฟอนตาเล่สัปดาห์นี้รอดูเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของเรียกได้ว่านักเตะอาเซียนหนึ่งคนที่ไปค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกนะครับแต่มีสถิติน่าทึ่งเลยก็คือดังวันลัมนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามที่เขาไปเล่นฟุตบอลเจลีกเกือบ2ปีกับเซเรโซเนี่ย จริงไหมครับ ไม่ได้ลงสนามเลยเพราะไม่สามารถเบียดคิมจินฮยอนได้ในเจลีกไม่ได้ลงเลยสำหรับดังวันลัมล่าสุดนะครับดังวันลัมเนี่ยตัดสินใจนะครับเดินทางกลับไปเล่นฟุตบอลที่บ้านเกิดอย่างวีลีกเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับเซเรโซโอซาก้าออกมาแถลงขอบคุณเป็นที่เรียบร้อยซึ่งวันลัมเนี่ยก็ตัดสินใจอำลาเซเรโซนะครับไปอยู่กับบินดิน FC สโมสรอันดับ 5 ในวีลีกเวียดนามเซ็นสัญญา 3 ปีครึ่งนะครับดังวันลัมเขาบอกว่าโหมาอยู่เจลีกเป็นประสบการณ์ที่ดีถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลงสนามเนี่ยแต่เขาก็ได้เรียนรู้ ฝีมือได้เรียนรู้ทักษะจากคนเก่งๆ การกลับไปอยู่กับในวีลีกเวียดนามในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับไปเฝ้าเสาไปค้าแข้งที่บ้านเกิดอีกหนึ่งครั้งและเขาก็อวยพรให้เซเรโซโอซาก้าประสบความสำเร็จหลังจากนี้แล้วกันเพราะเซเรโซฟอร์มดีนะครับคือพอไปเล่น ทางฝั่งของเจลีกเนี่ยดังวันลัมต้องยอมรับว่าด้วยทักษะความสามารถต่างๆยังเป็นรองคิมจินฮยอนและคิมจินฮยอนนี่คือประตูเบอร์ต้นๆของเจลีกนะครับไม่แปลกใจที่จะไม่สามารถเบียดได้และเซเรโซเป็นทีมที่คุณภาพสูงด้วยนะครับอ่ะดังวันลัมก็เรียกได้ว่าปิดฉากเจลีก2ปีโดยไม่ได้ลงเฝ้าเสาในเจลีกแต่ได้ลงรายการอื่นไปนะครับก็รอติดตามแล้วกันว่าดังวันลัมกลับไปวีลีกในครั้งนี้จะเป็นยังไงจะเรียกความมั่นใจกลับมาและกลับไปติดทีมชาติเวียดนามได้หรือเปล่าก็รอดูนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกให้คุณผู้ชมในช่องต้องซุยได้เต็มอิ่มกันแล้วหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขเลยครับให้กำลังใจนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งเจลีกกันมีถ่ายทอดสดให้ดูผ่านทาง Facebook และก็ YouTube สยามสปอร์ตนะครับรวมไปถึงคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีสตาร์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีปัญหาทางด้านสายตาเนี่ย อาหารเสริมดีสตาร์เนี่ย ตอบโจทย์มากนะครับใครที่มีปัญหาตาไม่สู้แสงตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อมีวุ้นในตาจอภาพประสาทตาเสื่อมหรือคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือหรือดูฟุตบอลหนักๆหรือทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ย อาหารเสริมดีสตาร์เนี่ยช่วยได้ทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยเรียกได้ว่า มีประสิทธิภาพแล้วก็บำรุงได้ดีมากขึ้นนะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันนะครับวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกโปรโมชั่นวันแม่นะครับตลอดเดือนสิงหาคมซื้อ1กล่อง600บาทซื้อ2กล่องราคา 1,200 บาทแถมฟรีทันทีอีก1กล่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโทรสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับ 0894181818 และทาง LINE @PAS18 1กล่องบรรจุ30แคปซูลไปอุดหนุนกันได้นะครับเป็นอาหารเสริมดีๆที่เหมาะกับคนนอนดึกคนดูบอลดึกคนเล่นโทรศัพท์เยอะๆนะครับคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ